ได้กลับมาอีกครั้งครับกับซงนีซานแต่ครั้งนี้เป็นชื่อซงนีซานฟอเรสต์ครับบ้านหลังหนึ่งที่ผมได้เคยมาเยี่ยมเมื่อ 8 ปีที่แล้วเนาะตอนนั้นได้ข่าวดีครับมาที่นี่ก็คือเขาประกาศเลยนะครับเป็นทางการเลยว่าสาขาประเทศไทยจะเปิดที่นี่ในครั้งนั้นมาถามว่ามาทำไมตอนนั้นประเทศไทยยังไม่เปิดสาขาก็มาแล้วแบบเพื่อมาดูครับว่าเอ๊ะคนเขาทำธุรกิจอะโทมี่ยังไงเพราะตอนนั้นเป็นครั้งแรกที่มานะครับก็มาแล้วก็เข้าประชุมเป็น Success Academy 2 วัน 1 คืนเนาะตอนนั้นก็คนเต็มไปหมดครับแล้วก็ประมาณสัก 3,000 กว่าคนเข้าคิวกินข้าวทานข้าวตามปกติพักห้องนึงก็ 8 คนนะห้องน้ำเหมือนกับเป็นมหาวิทยาลัยหนึ่งเลยนะครับก็ได้บรรยากาศของความเป็นเกาหลีในการมาศึกษาหรือดูงานนะธุรกิจเกาหลีครับแต่วันนี้กลับมาครับได้ย้อนนึกถึงภาพเก่าๆนะผมเดินไปทั่วเลยนะครับก็ด้านหลังเป็นสิ่งแปลกใหม่ก็คือเป็นโรงแรมของซงนีซานครับแต่สิ่งหนึ่งฮะที่ยังคงเหมือนเดิมก็คือความฝันนะคนทุกคนที่มารวมกันที่เนี่ยนึกภาพตอนนั้นนะครับก็เป็นพันๆคนน่ะมาเข้าคิวทานข้าวกันความสะดวกสบายไม่เท่าวันนี้แต่ทุกคนมาด้วยความฝันและครั้งนี้เป็นพิเศษครับได้มาแล้วในช่วงกลางคืนท่านประธานได้มาบรรยายพิเศษให้เราแต่สิ่งที่ผมรู้สึกเป็นพิเศษประทับใจเป็นพิเศษก็คือท่านบอกว่าขึ้นประโยคแรก วันนี้ไม่มีอะไรจะพูดที่ต้องพูดพูดไปหมดแล้วเอ๊ะ แล้วมันคืออะไรท่านบอกว่าท่านบอกวิธีการไปหมดแล้วครับสิ่งที่ท่านอยากจะย้ำในวันนี้ก็คือ เราจดจำความฝันของเราได้ดีขนาดไหนเรามี life scenario ได้ชัดเจนขนาดไหนและเราจำมันเห็นมันในทุกวันหรือเปล่า ซึ่งมันเป็นกุญแจสำคัญมากๆครับเหมือนสถานที่แห่งนี้เป็นที่ที่คนเข้ามาและเริ่มต้นธุรกิจนี้รู้จักการเขียนเป้าหมายแต่ว่ายังอาจจะยังไม่ซาบซึ้งแต่วันนี้ผมเองเดินเข้ามา8 ปีทราบแล้วครับว่าเหตุผลในการประสบความสำเร็จที่ท่านประธานบอกให้เราเขียน Life Scenario มันเป็นจริงท่านบอกว่าทุกอย่างที่เราเขียนไว้แล้วเราจดจำได้ท่านเน้นคำนี้นะฮะเราจดจำได้มันจะเกิดขึ้นเพราะนั้นครั้งนี้ก็กลับมาตอกย้ำครับกับสถานที่แบบนี้ที่อยู่ในความทรงจำแล้วก็กลายเป็นจริงขึ้นมาแล้วในความฝันของท่านประธานเช่นกันทุกคนครับผมอยากให้ทุกคนได้มีโอกาสมาเยี่ยมนะฮะสถานที่ ที่ซงนีซานนี้นะครับซึ่งเป็นประวัติศาสตร์ ท่านเล่าให้ฟังว่า Success Academy ตอนแรกมี 20 กว่าคน เป็น 300 คนจนเป็น 3,000 คน ซึ่งมันไม่น่าเชื่อเลยนะครับ อยากให้พวกเรามาครับกับ Success Tour ของเรา และมาตามหาความฝันของเรา มาทำให้ความฝันของเราชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น และผมเชื่อว่าทุกคนก็จะมีความฝันที่ชัดเจนและประสบความสำเร็จเช่นกันสำหรับผม ผมเดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วครับ แต่ว่าต่อจากนี้จะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยแล้วครับ และเรามาเจอกันที่ที่แห่งความฝันและความสำเร็จของพวกเราอะโทมี่สวัสดีครับ
ค่ะทุกท่านคะอยากการันตีค่ะว่าวันนี้ฝนมายืนอยู่นะซกนีซานนะคะซึ่งสมัยก่อนนะคะฝนเคยมาอยู่ครั้งหนึ่งมาร่วมงาน Success Academy ที่นี่นะคะผู้คนเยอะมากเลยค่ะทุกท่านรถติดนะคะแล้วก็รถนี่จอดเพียบคนก็เยอะมากนะคะรับประทานอาหารทีเนี่ยนะคะยืนเรียงแถวกันยาวเลยนะคะผู้คนหลั่งไหลนะคะด้วยแววตาที่มีความหวังความฝันนะคะแล้วสุดท้ายนะคะวันนี้นะคะกับบรรยากาศของซงนีซานมันดีมากๆเลยค่ะทุกท่านมันสวยงามเหมือนแหล่งท่องเที่ยวแห่งหนึ่งเลยค่ะและที่สำคัญอากาศก็ดีสะอาดนะคะสงบเงียบเหมาะสำหรับมา ฮิวใจพักผ่อนนะคะแล้วก็ พอมาฝนมานะคะสิ่งที่เห็นแตกต่างก็คือเรื่องของที่พักนะคะว่าสมัยก่อนเนี่ยเราจะนอนกับพื้นนะคะเราจะปูที่นอนแล้วก็จะนอนกับพื้นนะคะแล้วก็ห้องน้ำเนี่ยก็จะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่นะคะมีห้องเดียวอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มันปัจจุบันนี้นะคะมีเตียงนอนครบทุกคนนะคะห้องน้ำเพียงพอห้องส้วมเพียงพอนะคะแล้วห้องสัมมนาก็ทำแบบหรูหราสะอาดสะอ้านอาหารอร่อยสุขภาพสะอาดในเรื่องสุขภาพจริงๆค่ะนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะวันนี้ที่ได้มีโอกาสนะคะสำหรับตัวเองก็ตามหาความฝันนะคะก็กลับมาที่ซงนีซานอีกครั้งหนึ่งทำให้เราได้ย้อนกลับไปคิดถึงตอนนั้นจนมาถึงตอนนี้นะคะก็ขอบคุณจริงๆค่ะ